สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้เป็นหวัดค่ะคุณผู้ชม ดูแลสุขภาพกันค่ะ คุณผู้ชม มาพบมาพ้อกันค่ะ มื้อนี้วันที่ 28 เอ้ย 28 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ 29 ลาวพัฒนาวันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาค่ะของเซียนหนองหานเนาะค่ะ เซียนหนองหานเข้าตรงๆ ค่ะ คุณผู้ชม 14 ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ งวดนี้มาตามต่อค่ะ ว่าสิปังหรือบ่ปังเนาะค่ะ ก็เซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้เดินดีมากทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมที่เป็น FC ของเซียนหนองหานเนาะค่ะ อาจจะบ่คุ้นชื่อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าปกติจินตนาจะเอิ้นเพิ่นว่าเซียนสกลนะคะ กะเซียนสกลคือเก่าค่ะคุณผู้ชม แต่สาเหตุที่เขียนว่าหนองหานก็เพราะว่ามันค่อยบ่เต็มหน้ากระดาษ A4 เนาะค่ะ จริงๆ เพิ่นก็เป็นเซียนสกลค่ะ คนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม ฉายาเนาะค่ะเนาะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชม เข้ามาแวะ เข้ามาเบิ่งนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะ ติดตามเพิ่มเติมขึ้นมาทุกมื้อทุกมื้อค่ะ มื้อละคนสองคนค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็บ่ค่อยลงคลิปเนาะค่ะ ถ้าเป็นลาวพัฒนาก็ลงทีเดียวรวดเลยนะคะ เพราะว่าเวลา แล้วก็โอกาสบ่ค่อยมีค่ะ คุณผู้ชม นอนดึกมากแล้วก็ตื่นเช้านะคะ ยามมื้อเช้ามันก็เป็นหงอยๆ เหงาๆ ค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็ปิดบ้านไปแล้วก็ 5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ 5 ทุ่มกว่าแล้ว จักหน่อยก็สิเป็นวันที่ 29 แล้วเนาะค่ะ ก็แสดงว่าเป็นวันที่ 29 พอดีนั่นแหละ จินตนาจั่งสินอนเนาะค่ะ คุณผู้ชม บางคนเพิ่นก็ได้ฝันแล้วล่ะ ได้หลายตื่นแล้วค่ะ จินตนายังบ่ทันได้นอนอยู่เนาะ อากาศมื้อนี้ตื่นเช้ามาตั้งแต่เช้าของวันที่ 28 นี่ค่ะ คุณผู้ชม ลมค่ะ แล้วก็เย็นนะคะ เย็นแล้วก็รู้สึกหนาวค่ะ หนาวแล้วค่ะ คุณผู้ชม <laughs> จะส่องหน้าอยู่นั่น ทำไม เห็นกล้องไปทางนั้นเตะ อยู่กับแมวนี่แหละค่ะ คุณผู้ชม ดึกๆ ดื่นๆ เนาะค่ะ เราจะลงแนวทางให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ ของเซียนหนองหาน สำหรับผู้ใดที่หมานที่ปังกับเซียนหนองหานเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อกันค่ะ ว่าสิปังบ่เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เป็นลาวพัฒนาของวันศุกร์ค่ะ ทุกคนต้องมีความสุขเนาะ ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม ของแอดจินค่ะ จินตนาคำนวณมันไม่มี 4 สักตัว แต่ว่า เป็นเลขกำลังวันค่ะคุณผู้ชม จินตนาลืมคักลืมแน่ค่ะ เลขกำลังวัน เลขคำนวณได้มันมี 1 กับ 0 อยู่แล้วเนาะค่ะ มี 1 มี 0 แล้วก็ 8 ก็ไม่มีค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งที่มันมาก็คือ มันก็มี 8 นะคะ 890 นะคะ สามตัวมาตัว จินตนาก็บ่ได้จับใส่ เสียดายมากค่ะคุณผู้ชม จากคลิปนี้นะคะ จากคลิปของเซียนหนุ่มหนองหานเสร็จค่ะ กะลงของจินตนาต่อเนาะค่ะ สามตัวมาตัวแล้วกะเป็นชุดเต็มค่ะคุณผู้ชม ชุดปกติ ปกติมาล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มาบนสองรอบแล้วค่ะ สามรอบแล้วค่ะคุณผู้ชม มาบน มาถี่เหลือเกิน เพราะฉะนั้นบนไปล่างเลยค่ะคุณผู้ชม ไปทั้งบนและล่างเลยค่ะ เนาะ ตามต่อเด้อค่ะคุณผู้ชม เบิ่งของเซียนหนองหานเสร็จแล้วกะไปดูของแอดจินด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นการให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ต้องการกำลังใจค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ารายได้ก็ไม่มีนะคะ อยู่ด้วยความอดทนค่ะคุณผู้ชม เกือบสิปีหนึ่งแล้วค่ะนี่ นั่งนอนดึกอยู่นี่ละค่ะ อดทน หาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมค่ะ อยากให้หมาน อยากให้ปังค่ะ อยากให้ทุกๆเซียนนำแนวทางมาฝากคุณผู้ชม ให้เป็นประโยชน์ค่ะ เบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะคุณผู้ชม เป็นประโยชน์ก็คือให้เข้านะคะ เบิ่งให้ม่วนค่ะ เบิ่งให้เพลิดเพลิน เบิ่งให้มีสติค่ะคุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เพราะว่าให้มาเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แนวทางของเซียนหนองหานม่วนค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ ดูชุดวินนะคะ สังเกตชุดวินดีๆค่ะคุณผู้ชม ตัววินเพิ่นให้มาตัวใด ถ้าเพิ่นจับยังบ่เบิดค่ะ จับหมุนใส่กันอยู่นั่น ในนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชม บ่ต้องไปเบิ่งตัวเพิ่นจับคู่ให้ก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมจับบ่เป็นเนาะค่ะ ก็เบิ่งตามเพิ่นจับให้ ที่ผ่านมาก็เข้า 14 อยู่เนาะ เห็นแต่ว่าก็ได้ บ่ให้เบิ่งจั่งใดเนาะ ก็เบิ่งไปค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้แนวทางมาบ่หลายคู่ค่ะ ให้มาทั้งหมดหกคู่ ถ้ามีเบิ้ลเพิ่นก็ให้เบิ้ลมาแค่นั้นค่ะ แล้วก็สามตัว สามตัวบางงวดก็ไม่ให้มาค่ะคุณผู้ชม บางงวดก็ให้เนาะ กลับเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม ไปเบิ่งนำกันค่ะ เซียนสกลคนหนองหานค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันที่ 29 พฤศจิกายน วันศุกร์ค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาของเซียนหนองหานค่ะ วันที่ 27 ที่ผ่านมาเป็นวันพุธค่ะคุณผู้ชม วันพุธเพิ่นให้มาวิ่ง 4 กับ 5 ค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 40 41 43 เข้าโตกลับค่ะคุณผู้ชม ที่ให้มา 1 กับ 4 ค่ะ โยงกันมากค่ะคุณผู้ชม ตัววินเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ตัววินเข้ากันค่ะ มี 0 อยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่เพิ่นบ่มี 8 มาค่ะ ไม่มี 8 สักตัวเลย ถ้ามี 8 ปุ๊บเข้ากันเลยค่ะคุณผู้ชม อันนี้ที่ผ่านมาเนาะ ให้สังเกตชุดวินค่ะคุณผู้ชม ตัวใดเพิ่นบ่จับใส่ ให้คุณผู้ชมจับตัววินเพิ่นไปใส่กับตัวที่เฮามักเฮาชอบนะคะ ที่มีอยู่ในใจค่ะ แล้วก็วันที่ 29 ค่ะคุณผู้ชม ฝั่งนี้ค่ะ 29 ฝั่งขวา เซียนหนองหานให้วิ่ง 8 กับ 4 บนและล่างค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 8 กับ 4 ไปได้ทั้งบนและล่างค่ะ เพิ่นจับคู่ให้กับตัววินค่ะคุณผู้ชม จับใส่กันกับตัววิน มี 84 87 85 80 เพิ่นบ่จับเพราะว่า 80 มันออกแล้วค่ะ 84 ก็คือจับใส่กันตัวกอดกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเด่น 84 แล้วก็ 87 85 ค่ะ ส่วน 89 แล้วก็ 81 เพิ่นบ่จับค่ะคุณผู้ชม จับใส่เอาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ตัวรองค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ตัวรองมี 04 แล้วก็ 47 45 ค่ะ กันเบิ้ลด้วย 00 11 แล้วก็ 10 ค่ะคุณผู้ชม สามตัวมีสี่หาง เอ้ย สามตัวมีสามหางด้วยกันค่ะ มี 847 840 แล้วก็ 870 ค่ะ 8 มาอีกค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ 8 ยังอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้จะเป็น 8 อะไร จินตนาก็ไม่รู้ค่ะ อาจจะเป็น 8 วินกันกับ 50791 นี่บ่ค่ะคุณผู้ชม อยู่ในนี่ละนะคะ ของเซียนหนองหานไม่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ จินตนาขอขอบคุณมากๆ ค่ะ เซียนหนองหานที่ให้แนวทางมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมนะคะ ให้ได้ดูกันค่ะ เป็นแนวทางคำนวณมาค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชม ปังมาทุกงวด ปังมาทุกรอบ งวดนี้ก็ขอให้ปังค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เซียนหนองหาน แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาดูแนวทาง ขอให้แนวทางปังๆ ให้คุณผู้ชมได้สมหวังนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเป็นกำลังใจให้นะคะ จินตนาก็ขอขอบคุณมากค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ วันศุกร์ลาวพัฒนา 2 ทุ่ม 25 นาที เฮกันทุกคนนะคะ ที่เห็นแนวทางค่ะ โชคดี สวัสดีค่ะ